สวัสดีแฟนคลับทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mochi Mochi CH ค่ะ
อุบลราชธานีนะครับ เข้ามาแล้วกดแชร์ครับพี่น้องให้พี่น้องเฮาอยู่ทางบ้านได้เบิ่งนำอยู่ต่างประเทศก็พร้อมนะครับ พี่น้องขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ มีดาวทรงดาวครับพี่น้องมีเดือนทรงเดือนครับ ถ้าบ่มีดาวมีเดือนนะครับฝั่งขวามือหน้าจอมีรูปหัวใจครับ กดรูปหัวใจครับหักหลายกดหลายหักน้อยกดน้อย ถ้าบ่หักให้ยกนิ้วโป้เด้อ เอามาหอดจอดถึงแล้วบ่าวนนท์ครับบ่าวนนท์คนโก มาหอดแล้วนี่รถเดินทางมาถึงแล้วรอในกลุ่มแล้วเมื่อนี้มีไลฟ์สดในกลุ่มปิดครับพี่น้อง พี่น้องที่บ่ได้มาเบิงหน้างานนะครับ มีไลฟ์สดในกลุ่มปิดให้พี่น้องได้เบิง129 บาท ทักไปที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับ โอนเงินไปที่กรุงไทยนายผู้กันปุริสายหรือซื้อของหัวหน้าบอยศิริชัยเด้อพี่น้อง นะครับแอดมินกสิดึงพี่น้องเข้ากลุ่มนะครับอย่าไปซื้อช่วงที่เพิ่นกำลังซีไลฟ์สดนะครับ มันสิยากพี่น้องซื้อไว้แต่เนิ่นๆก็ว่ามีกลุ่มปิดปุ๊บพี่น้องสิเบิงอยู่แล้วเนี่ยซื้อเลยนะครับ มีความ แปลกหูแปลกตาแต่ละ EP ให้พี่น้องได้เบิงแท้นะครับ เข้ามาแล้วกดแชร์เด้อ รอในกลุ่มแล้วสวัสดีแม่สุพินด้วยนะครับ เริ่ม1 ทุ่มครับ คนสารคามสวัสดีแม่ต้อยตัวน้อยนิดครับ สวัสดีบอนนท์รอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับผู้ใดยังบ่ทันซื้อบัตรในกลุ่มนะครับ เข้าไปซื้อบัตรเด้อครับพี่น้อง นะครับ129 บาทสำหรับพี่น้องมาบ่ได้เนาะอยู่ต่างประเทศก็ดี1บัตร1ใบ1กำลังใจให้ทีมงานและศิลปินนะครับ มื้อนี้เบิงฟรีถ้าผู้ใดอยู่มอนะครับ มุกดาหาร ก็ดีนะครับทั้งไอ้หยังโอ้อยู่มอพี่น้องนะครับ เดชอุดม ถ้าพี่น้องเดินทางมาจากอำเภอเดชอุดม พี่น้องเดิน มาเรื่อยๆเนาะครับ มาผ่านโลตัสหมองเฮาเคยไปล่ำนะครับ เมืองเดชพลาซ่านะมาฮอด สามแยกตัวว่ายนะครับ ให้พี่น้องเลี้ยวทั้งซ้ายไปบัดนี้ครับ ตรงไปซื้อคิงนิ่งที่เจอวงเวียน ให้พี่น้องไปทั้งขวานะครับขับตรงมาอีก10กว่าโลที่เจอปั๊มปตทให้พี่น้องเลี้ยวซ้ายก่อนฮอดปั๊มปตทตรงมา8 กิโลฮอดบ้านงานทันทีเลยนะครับ บ้านเพิ่นนำไหลไฟสว่างทั้งสะดวกแต่สนามสีแคบมือแรงเพราะเป็นงานเบิงฟรี ร้านค้าร้านขายร้านซื้อน้ำปานะก็มีพี่น้องนะครับมื้อนี้พร้อมสมบูรณ์แบบนะครับมาส่งท้าย ส่งทาง ปีเก่าเนาะมื้ออื่นก็สิเป็นปีหน้าฟ้าใหม่แล้ว เมาแล้วบอนนท์ขอบคุณครับสวัสดีแม่สุพินด้วยนะครับ เมาแล้วเมาแล้ว วันนี้มีซอแอนไหมครับ ซอบอะไรมานำเด้อซอติดงาน มีแต่หัวหน้าบอยศิริชัยครับ สวัสดีแม่ผ่องสวีเดนด้วยครับ FC อยุธยาติดตามประจำแม่ปีชาขอบคุณครับ แม่สมหมายรอในกลุ่มแล้ว ผู้ใดยังบ่ได้ซื้อบัตรนะครับ น้องนิวก็ซื้อแล้ว ผู้ใดยังบ่ได้ซื้อบัตรทักไปที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อย129 บาทนะครับเบิ่งหมอลำตั้งแต่เริ่มต้นจนเตยล่าเนาะวันนี้จะน่าจะเป็นทีมของเอเย่นเนาะบ้านเพิ่น ทีมเอเย่นอุบลราชธานีมาไล่ให้พี่น้องได้เบิ่งในกลุ่มปิดนะจ๊ะ เฝ้าซื้อพี่น้องเฝ้าซื้อนะครับซื้อแล้วก็ไปรอในกลุ่มเลยนะครับ อากาศหนาวครับนี่บ่ายสองนะลมหนาวห่วยห่วยลมหนาวลมหนาวพี่น้องมาฟังลำอย่าลืมอุปกรณ์แก้หนาวผ้าห่มน่วมอย่างเดียวนะครับ คันสั่นมันสิบ่ได้เบิ่งฮอดเตยล่า สวัสดีศรีสะเกษครับ สวัสดีแม่เครือวันด้วยนะครับ สวัสดีแม่ลุงนภาครับ รอแล้วจ้ารอแล้วจ้าสวัสดีแม่กมลชนกครับ สวัสดีแม่มันธนาด้วยนะครับ ซอแอนมีงานของเพิ่นเด้อพี่น้องนะครับซอแอนอรดีไม่ได้มาด้วยนะครับซอซิมาปีหน้าวันที่4วันพุธนะครับ ปีหน้าวันที่4เนาะหลังจากที่เขาไปล่ำอยู่วัดนิคมพัฒนาราม จังหวัด ลพบุรีนะครับ วันที่1มื้ออื่นอยู่โคราชครับ วันที่2อยู่ วัดศาลาลำดวนสาแก้วครับ วันที่3อยู่ลพบุรีครับ วัดนิคมพัฒนาราม เตรียมความพร้อม แม่พองรถเวทีมาถึงหรือยังกำลังเดินทางมาครับ แม่ไล่ๆกันมานี่แหละครับกำลังฮอดวาลินกันแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาฮอดแล้ว บ่ายสอง พอดี เห็นแล้วคิดฮอดบ้านนี่อ้ายแม่ลันจวนสวัสดีแม่ยันวงดีครับแม่ยันซื้อบัตรไป พี่เขาปั้นเดซื้อไปนอ วันนี้เลิกตี 2ครับ